คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับฝ่ายสื่อสารองค์การการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ได้จัดอบรมตามโครงการ เยาวชนสร้างสรรค์สื่อภาพยนตร์สั้น ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสมดุลของคนไทย เมื่อวันที่ 18-19 ตุลาคม 2517 ที่ผ่านมา โดยมีผู้กำกับระดับโลก ปรัชญาปิ่นแก้ว และสันติภาพอินกองงาม เป็นวิทยากรติวเข้มเยาวชนระดับอุดมศึกษาทั่วภาคเหนือ 15 ทีม เพื่อผลิตภาพยนตร์สั้น หวังให้คนตระหนักถึงความสำคัญของพลังงาน โดยผลงานของนิสิตนักศึกษาทั้ง 15 เรื่อง จะถูกคัดให้เหลือเพียง 5 เรื่อง และจะมีการประกาศรางวัลในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2557 โดยภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลที่ 1 จะได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษาถึง 50,000 บาท รวมทุนการศึกษาทั้งโครงการมีจำนวน 150,000 บาท
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างฝ่ายสื่อสารองค์การการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการจัดทำโครงการที่เรียกว่าเป็นโครงการ CSR นะคะที่แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมโครงการหนึ่งก็คือโครงการประกวดภาพยนตร์สั้น ในหัวข้อผลิต ไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยนะคะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เราจัดในทั่วประเทศนะคะทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางและภาคอีสาน ครั้งนี้ก็เป็นของภาคเหนือนะคะซึ่งมีคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะเราก็ต้องการที่จะสร้างจิตสำนึกให้กับ นิสิตนักศึกษาที่เรียนด้านสื่อสารมวลชนหรือว่าสาขาที่เกี่ยวข้องให้มีความคิดในเชิงสร้างสรรค์ในการผลิตสื่อ นะคะที่มีความตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคมโดยเฉพาะยิ่งปัญหาด้านพลังงานนะคะก็เป็นโครงการประกวดภาพยนตร์สั้น นะคะสำหรับภาคเหนือก็มี นิสิตนักศึกษาจากมหาลัยที่เปิดการสอนทางด้านนี้ให้ความสนใจเยอะทีเดียวนะคะ32ทีมแล้วเราก็คัดมา15ทีม สำหรับวันนี้เราก็เป็นโครงการฝึกอบรมโดยเชิญวิทยากรทั้งที่เป็นอาจารย์มหาลัยแล้วก็เป็นผู้กำกับพันล้านนะคะมาแนะนำวิธีการผลิตภาพยนตร์สั้น จากนี้ไปก็จะมีเวลาประมาณเดือนหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องใน15ทีมที่ได้รับคัดเลือกเข้ามานะคะก็จะไปผลิตภาพยนตร์สั้นโดยพัฒนา สิ่งที่รับความรู้ในวันนี้ไปทำให้ดีที่สุดจากนั้นเราก็จะคัดเหลือ5ทีม นะคะที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศแล้วก็รางวัลชมเชย ทั้งหมดจาก4ภาคเนี่ยนะคะ หลังจากเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็จะมีการจัด ในลักษณะของนิทรรศการเกี่ยวกับภาพยนตร์สั้นด้านพลังงานด้วยค่ะ